อัปเกรดอ่ะอู้ย เป็นเหมือนแบบอู้กอด อู้ยแล้วคุณ virlance มาช่วยไว้หรอ มันมาแล้วทุกคน ไตรเอเดียนอู้ และแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยครับสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet จากช่องคุณ virlance ตอนนี้มีการปล่อย อี พี ที่ เก้าสิบเก้า ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ เจ็ด นาทีกว่าๆเลย ความเดิมก่อนหน้านี้นั้นต้องบอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่ titan tv man กับ titan camera man ต่อสู้กับไตร titan แรกๆก็ดูเหมือนว่า สอง titan จากกลุ่มอลิอันจะยังคงได้เปรียบอยู่ แต่เมื่อทางด้านของไตร titan ฟื้นพลังแบบเต็มพิกัดแล้ว รูปเกมก็กลับตาลปัตรเลยนั่นเองฮะ โดยในช่วงท้ายของ อี พี ที่ เก้าสิบแปด นั้น ต้องบอกเลยว่าทั้ง titan tv man แล้วก็ titan camera man พลาดท่าเสียทีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับไตร titan คราวนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อแล้วครับว่าจะมีใครเข้ามาช่วยทางด้านของ สอง titan เพิ่มเติมหรือเปล่านั่นเองครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาเดี๋ยวเราไปดู อี พี ที่ เก้าสิบเก้า Skibidi Toilet จากช่องคุณ virlance กัน น่าจะสองสัปดาห์นะที่เราไม่ได้ดูตอนใหม่จากช่องคุณ virlance เลย ไตรเอเดียกับ Skibidi Toilet ของเขา อันนี้เป็นไตรเอเดียอีกตัวหนึ่งร่างส้มอู้ยโดดถีบ น่าจะเป็นตอนที่สู้กับพวก titan speaker man กับ titan camera man เอาวะไตร titan คือโดนควบคุมจิตใจไว้อยู่ตอนนี้ ตรึงมันเอาไว้ตรงนั้น ข้าจะเจาะไปที่แกนพลังงาน เพื่อควบคุมจิตใจของมัน เดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นซับไตเติลไว้ให้นะครับ เอาวะมิสเตอร์ virlance คืออะไรวะ เอียงคอ เอียงคอทำไมวะ อันนี้คือใครอ่ะ ทำไมมันตีกันเองวะ ใกล้ได้แล้ว เนี่ยไอตัวนี้คือใครวะ แก ฉันจำแกได้นะ ผมจำไม่ได้ใครวะ อู้ยเอาวะ เอาดาบกันไว้ เชโด อู้ย แล้วเหมือน virlance จะ สามารถควบคุมไตรโซเยอร์ได้หรอ ก็เดือนที่แล้ว ก็เดือนก่อนหน้านี้ ไตรโซเยอร์กับ แบ็ค แคมราวูแมน อันนี้เป็นการเฉลยเหรอ ไซติส speaker man ตัวละครคือเยอะมากจากช่อง virlance อะ ไตร titan <laughs> ทำหน้าทำหน้าน่ารักมาก เฮลิคอปเตอร์ speaker man อู้ยเอาว่ะ น่าจะอยู่ในช่วงของการติดตั้ง คือแบบว่าไตร titan ก็คือไม่ยอมอ่ะ ยังไงวะ อู้ ปล่อยพลังของกายพลังงานกลางอกเหรอ คือช่วยหรือยิงทิ้งเนี่ย อันนี้คือไม่รู้ ยังไงวะ น่าจะเป็นการชาร์จพลังหรือเปล่า อ๋อ เหมือนทางด้านของ Tri-Soldier มาช่วยไว้หรอ แดงๆข้างหลังนั้นคืออะไรอ่ะ ยังไง
The administrators have proposed an offer exclusively for you.
ผู้ดูแลของเรา มีข้อเสนอสุดพิเศษมา มอบให้กับเธอ
If you would be so kind, please follow me.
ถ้าเธอสนใจแล้วก็ช่วยเดินตามฉันมาด้วยนะโอ้โหนี่ไม่ได้สนใจแล้วนี่คือการบังคับ
This is a new experimental procedure, using samples from the recently captured Triadian.
ทดลองเนื้อเยื่อ ใหม่ โดยใช้ทางด้านของตัวอย่าง เชื้อของไตรเอเดียน
We will add a few upgrades to your body in order to contain the levels of power that will soon surround.
จะอัปเกรดอะไรบางอย่าง เพื่อที่ให้ร่างกายสามารถต้านทานพลังงานที่จะพุ่งผ่านทางด้านของร่างของเธอได้นะครับ อัปเกรดอ่ะอุ้ย เป็นเหมือนแบบอู้กอด นี่มันคือเหตุผลที่ Tri-Soldier สัมผัสได้ ถึงไตร titan หรือเปล่า
Did it actually work? I did it! I can't believe I was the one to do it.
ฉันเป็นคนสร้าง ไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่าฉันเป็นคนสร้างเครื่องนี้มา
What are you doing?
เธอคิดจะทำอะไร
Hey, stand back!
เฮ้ยกลับไปที่เดิม
Please, you don't have to do this.
ได้โปรดเราอย่าทำแบบนี้ เอาแล้วไง คุม Tri-Soldier ไม่อยู่ว่ะ อูกอด คืออย่าบอกว่านี่คือ spy ของไตร titan นะ ที่คนที่อยู่เบื้องหลังเหรอ เอาแล้วไง ปลดปล่อยทางด้านของไตร titan ผมว่าแล้วตัวมันม่วงๆเหมือนกันทุกคน อาจจะมีความเกี่ยวโยงเว้ย นี่ไง อุ้ยหน้าตาน่ารักโอ้โห ยิงทิ้งเลยเหรอ คนแอบดูต้องตุยไปซะ เอาอู้ เฮ้ย ใครยิงอ่ะ นี่ไง คอมพิวเตอร์วูแมน
Sorry, but we can't have you run away with
โทษ ทีนะ ฉันก็ปล่อยให้เธอหนีไปพร้อมกับอาวุธชิ้นพิเศษของพวกเราไม่ได้
Interesting. It seems her modifications gave her a form of bond with the Triadian.
ฉันน่าสนใจดูเหมือน ว่าการอัปเกรดไตรโซ เยอร์จะทำให้เธอมีพลังความผูกพัน กับไตรเอเดียน
Maybe we could use this in our favor?
บางทีเราอาจจะใช้สิ่งนี้เพื่อ
No. The administrators told us to wipe her memory.
กุมความได้เปรียบ ก็ได้ ไม่ได้ ผู้ ดูแลบอกให้เราล้างสมองของเธอ
Want to be in full control.
Hmm.
เอาแล้ว ว่ะ
Very well.
ก็คือต้องล้างสมองของไตรโซเยอร์เหรอ
Nothing personal, we're just following orders.
นี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เราแค่ทำตามหน้าที่
Forgive me.
การล้างสมอง ยกโทษฉันด้วย เอาแล้วว่ะ ลืมทุกสิ่งอย่าง อู้ยแล้วคุณ virlance มาช่วยไว้หรอ ชิปหายฉายที่นี่แล้ว ไง
What did you do?
แล้วยังไง แล้วมันเชื่อมได้ไหม แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองอะ โอ้ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว error คือจะเสร็จอยู่แล้วอะ เอาแล้วไง อู้จะบอกว่ายิงจอแตกนะ
We are on the same team.
พวกเราอยู่ทีมเดียวกันนะ เอาแล้วว่ะ เหมือนไตรเซอร์เยอร์จะแปรพักหรือเปล่า ทำอะไรก็ได้แต่อย่าทำไตร titan ของเธอ เฮ้ยหน้าตาน่ารัก โอ้โห นี่คือแบบว่าคือการเฉลยปมเลยเหรอ
This cannot be true.
นี่มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องจริง อู้ยมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน ไตรเอเดียน อู้ แล้วคือฆ่าทิ้งเลยเหรอ คือง่ำเข้าป่าไปเลยอะ เฮ้ย ไตรโซเยอร์ยิงแตกไปแล้วอะ โอ้ย ผลึกกำลังแบบเต็มสูบสามตัว สู้ยังไงวะ ไตรเอเดียน ร่างแดงกับร่างส้ม ส่วนไตร titan คือร่างม่วง โอ้กอด มีข่าวดีขอรับนายท่าน ข้ารู้ที่กบดานของเนโครแมนเซอร์แล้วขอรับ เนโครแมนเซอร์เหรอ อู้ยจบ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ อี พี ที่ เก้าสิบเก้า โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ virlance สำหรับทางด้านของไตรโซเยอร์หญิงเนี่ยมีการช่วยเหลือไตร titan ในหลายๆทีในหลายๆช็อตครับ แต่สุดท้ายก็โดนทางด้านของไตรเอเดียนเขมือบเข้าปากไปอยู่ดีนั่นเองครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าคุณ virlance เนี่ยมีการแทรกแซงการสู้รบของสองเผ่าพันธุ์นี้อยู่หลายๆครั้งเดี๋ยวเราก็คงจะต้องรอดู อี พี ที่ หนึ่งร้อย หรือว่า อี พี ต่อไปแล้วฮะ ว่าเส้นเรื่องของคุณ virlance จะเดินไปยังไงกันต่อ เพราะช่วงท้ายคลิปของ อี พี เก้าสิบเก้า นั้นทางด้านของไตรเอเดียนแล้วก็ไตร titan มีการรวมตัวกันเรียบร้อยแล้วนั่นเอง บอกเลยว่าตัวเดียวยังสู้ไม่ได้ แล้วมาสามตัวแบบนี้จะสู้ยังไงนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับผมก็เลยอาจจะไม่ได้สรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟังครับ ใครที่ตามไม่ทันเนี่ยก็ไปย้อนดูได้ผมมีการแปลซับไตเติลไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม วันนี้มาเร็วไปเร็วผมน่าจะจากลาตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป bye bye สวัสดีครับ